ให้คำปรึกษา ฮวงจุ้ยบ้าน ออฟฟิศ อาคาร กับซินแสหมิง ขงเบ้งเมืองไทย ฟังดวงดูดวงมาตั้งนานแล้ว แต่ไม่แน่ใจว่าตัวเองนั้นเป็นคนลัคนาราศีอะไรกันแน่ ติดต่อไปที่กลุ่มลูกศิษย์ซินแสหมิง โหราโหรา24 Line ID @โหราโหรา24 ให้เขาหาให้ครับ ติดต่อสอบถามรายละเอียดค่าใช้จ่ายกันเอาเองนะครับ สำหรับชาวลัคนาราศีมีนนะครับ ดวงรายสัปดาห์ในสัปดาห์หน้านี้นั้น คือนับตั้งแต่วันจันทร์ที่ 7 ธันวาคม เรื่อยไปจนถึงวันอาทิตย์ที่ 13 ธันวาคม เป็นสัปดาห์ที่ชาวลัคนาราศีมีนนะครับ จะมีความรู้สึกเหนื่อยล้าอย่างมากเลย คือมันเป็นสัปดาห์ที่คุณนั้นจะต้องจัดการอะไรหลายๆอย่าง จัดการอะไรหลายๆอย่างให้มันเสร็จนะครับ ในช่วงจังหวะที่คุณเองมีความรู้สึกว่าจะต้องจัดการหรือทำอะไรคนเดียว มันก็เลยนำมาซึ่งความเหน็ดเหนื่อยและความล้าอย่างยิ่ง แต่อย่างไรก็ตามครับ อะไรที่มันเป็นเรื่องที่มันจุกจิกหรือคาราคาซัง คุณก็จะจัดการให้มันสำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดีในสัปดาห์หน้านี้นะครับ วันจันทร์ที่ 7 ธันวาคมเปิดมาก็เป็นวันที่เหนื่อยล้าอ่อนล้าเลยครับ มีเรื่องที่ต้องแก้ไขปัญหาหลายๆอย่างสำหรับชาวลัคนาราศีมีน วันจันทร์และวันอังคารจึงเป็น2วันที่เหน็ดเหนื่อยทีเดียวสำหรับชาวลัคนาราศีมีนในช่วงสัปดาห์หน้านี้นะครับ แต่ภาพโดยรวมๆแล้วซินแสหมิงถือว่าคุณก็ทำให้มันสำเร็จไปตามที่คุณตั้งใจไว้ได้อย่างดี เพียงแต่มันต้องทำอะไรคิดอะไรเองดำเนินเองคนเดียวซะส่วนใหญ่ นะครับ นี่คือชาวลัคนาราศีมีนในช่วงสัปดาห์หน้านี้ วันพุธและวันพฤหัสนะครับ เป็น2วันที่ชาวลัคนาราศีมีนจะมีความรู้สึกแฮปปี้แล้วก็สบายใจขึ้นในเรื่องของความรักนะครับ ถึงแม้ว่ามันจะไม่ได้สบายใจขึ้นทั้งหมด แต่ก็มันก็ทำให้คุณมีความรู้สึก แฮปปี้ขึ้นยิ้มออกขึ้น หลังจากช่วงที่ก่อนหน้านี้ชาวมีนเองก็มีความรู้สึกอื่นๆในเรื่องความรักพอสมควร ซึ่งเดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟังอีกครั้งหนึ่ง แต่เอาเป็นว่าในสัปดาห์หน้านี้ในช่วงวันพุธนะครับ วันพุธที่ 9 พฤหัสที่ 10 ความรักจะแฮปปี้ขึ้น คุณจะสบายใจกับมันมากยิ่งขึ้น แล้วพอมาในวันศุกร์ที่ 11 นะครับ จะเป็นอีกหนึ่งวันที่จะต้องตัดสินใจในเรื่องของงาน แล้วก็เป็นเรื่องที่สำคัญสำคัญอย่างยิ่ง แต่ก็ทำให้มันสำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดีเช่นกันนะครับ ในเรื่องของการเงินนั้นดาวอังคารดาวเจ้าเรือนการเงินยังคงมาทับตำแหน่งดวงของคุณอยู่ดาวเสาร์ดาวเจ้าเรือนลาภะก็โคจรอยู่ในเรือนลาภะของมันเอง นั่นจึงหมายความว่าการเงินการทองของชาวลัคนาราศีมีนนั้นจะขยับไปได้ตลอดทั้งสัปดาห์จะไม่ติดขัดใดๆทั้งสิ้นถึงแม้ว่าจะมีรายจ่ายที่นอกเหนือจากที่คุณตั้งเป้าเอาไว้แต่คุณก็จะสามารถจัดการให้มันผ่านไปได้ด้วยดี พูดง่ายๆคือ การเงินจะไม่ส่งผลใดๆให้คุณยุ่งยากใจในช่วงสัปดาห์หน้านี้นะครับ อีกอย่างหนึ่งนะครับในช่วงของวันเสาร์และวันอาทิตย์นั้นคุณอาจจะมีความรู้สึกอื่นๆหงอยๆเศร้าๆขึ้นมานิดนึงบางทีชาวลัคนาราศีมีนจู่ๆก็รู้สึกตัวเองรู้สึกว้าเหวขึ้นมาเฉยๆรู้สึกเหมือนตัวเองถูกทอดทิ้งขึ้นมาเฉยๆทำให้มีความรู้สึกโลนลี่อยู่บ้างในช่วงวันเสาร์ที่12แล้วก็วันอาทิตย์ที่13จริงๆแล้ววันเสาร์นี่เป็นวันที่ดาวพุธดาวศุกร์ย้ายนะครับย้ายราศีดาวศุกร์ย้ายจากราศีตุลมาอยู่ที่พิจิกแล้วก็ดาวพุธย้ายจากพิจิกมาอยู่ที่ธนูนะครับส่วนมันส่งผลยังไงก็ผมก็ได้อธิบายตามดวงดาวให้ฟังไปแล้วอย่างที่ได้อธิบายไปให้ฟังทั้งหมดตั้งแต่ข้างต้นมาเนี่ยนะครับ ส่วนในเรื่องของความรักเอากลับมาอีกครั้งหนึ่งครับเรื่องความรักของชาวลัคนาราศีมีนนั้นซินแสหมิงคงต้องบอกให้ฟังกันชัดๆแบบนี้ว่า มัน happy มาอยู่ช่วงหนึ่งครับแล้วก็จังหวะช่วงตรงนี้นั้นมันยังมีอะไรเป็นเส้นบางๆที่ทำให้ชาวลัคนาราศีมีนยังรู้สึก lonely รู้สึกเหมือนกับว่ามันยังต้องการส่วนที่มาเติมเต็มให้คุณมีความรู้สึกกระชุ่มกระชวยมากขึ้น ชาวลัคนาราศีมีนนะครับที่ยังโสดมีโอกาสที่จะเข้าไป ชอบพอหรือว่าพัวพันกับบุคคลที่มีคู่อยู่แล้วหรือเขามีเจ้าของอยู่แล้วหรือคุณก็อาจจะไปชอบเขาหรือเขาอาจจะมาชอบคุณหรือต่างคนต่างชอบกันแม่งทั้งคู่เลยนะฮะ นะครับมันจะเป็นแบบนี้แหละกับความรักของชาวลัคนาราศีมีนในช่วงจังหวะตรงนี้ในสัปดาห์หน้านี้นะครับส่วนคนที่มีคู่อยู่แล้วต้องพยายามประคับประคองความรู้สึกความคิดของตัวเองและของคู่ให้ดี คือบางครั้งมันจะมีความรู้สึกโลนลี่เหงาเหงาหงอยหงอยเข้ามามีคู่อยู่แล้วแต่คุณก็ยังมีความรู้สึกเหงาเหงาอยู่มันเป็นเรื่องแปลกๆของชาวลัคนาราศีมีนซึ่งบางทีแล้วก็ยากแก่การอธิบายครับเขาจะเป็นคนที่มีโลกส่วนตัวสูงมากทีเดียวแต่อย่างไรก็ดีครับความสัมพันธ์ก็จะไม่ได้กระทบอะไรกันมากนักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้วถือว่าความสัมพันธ์ก็ยังดำเนินไปได้นะครับ สำหรับท่านใดที่สอบถามมานะครับว่าจะสมัครYouTube สมาชิก VIP YouTube ซินแสหมิงขงเบ้งเมืองไทยนะครับก็เข้าไปที่หน้า YouTube ซินแสหมิงขงเบ้งเมืองไทยเขามีให้กดปุ่มสมัครก็กดเข้าไปเลยแล้วเขาจะบอกรายละเอียดคุณจะสมัคร VIP ในรูปแบบใดก็จัดไปตามที่คุณต้องการได้เลยขอให้มีแต่ความสุขโชคดีเงินทองไหลมาเทมาทุกท่านสวัสดีครับ
ต้องการเลขเบอร์โทรศัพท์มงคลไว้ใช้งานเพื่อเสริมความเฮงความปังให้กับชีวิตของท่าน ติดต่อสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ LINE ID Master หมิง 6666
สำนักมังกรทอง ซินแสหมิง ขงเบ้งเมืองไทย ให้คำปรึกษา ศาสตร์แห่งฮวงจุ้ย โหงวเฮ้ง Astrology การเลือกใช้เลขเบอร์โทรศัพท์มงคล